นี่ครับ นี่คือ ชิ้นแรกที่ว่าเป็นต้นแบบ อันนี้เป็นโลหะอะไรพี่พลาสติกอะฮะ
เป็นพลาสติกครับ
โอ้สวยมากเลยอะพลาสติกมีกี่อันพี่อย่างเงี้ย
มีอันเดียวครับ
<laughs> โอ้ยสาธุสาธุครับ นี่ครับพระบรมสารีพระบรมธาตุเกตุมวดีชั้นที่5ครับที่สวยๆที่สีเขียว สูงๆหรือว่า เราเห็นกันมาแต่ไกลๆนะนี่นะองค์ใหม่เนี่ยองค์ปัจจุบันนี้ครับ โอ้ยสาธุสาธุวันนี้นี่ด้านหน้าก็เป็น พระเดชพระคุณนะครับพระภาวนาวิสุทธิคุณนะครับด็อกเตอร์ นะครับหลวงพ่อสมบัติของลูกหลานครับนี่แหละครับสวยงามมากๆเลยวันนี้ ต้องขอบพระคุณนะครับทุกท่านเลยโดยเฉพาะพี่มณฑลนะ ทำบุญได้ขนาดนี้ผมก็กราบอนุโมทนาสาธุด้วยนะสาธุดังๆเลยนะได้บุญด้วยกันนะครับ ใครอยากชมแวะมาที่นี่นะครับลาดพร้าว87แยก4ครับ บุญได้ขนาดนี้ผมก็กราบอนุโมทนาสาธุด้วยนะสาธุดังๆเลยนะได้บุญด้วยกันนะครับ ใครอยากชมแวะมาที่นี่นะครับลาดพร้าว87แยก4ครับ <laughs> วิจิตรเลยไม่ใช่ ต้องใช้คำว่าวิจิตรวิจิตรวิจิตรงดงามมากๆวิจิตรบรรจงครับผม นี่ครับเหรียญพระเดชพระคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณด็อกเตอร์นะครับหลวงพ่อสมบัติครับ ของลูกหลานครับผมวันนี้ผมโชคดีมากๆนะได้มาชม ต้นแบบเลยนะต้นฉบับเลยนะครับ ผมเมื่อก่อนผมอยู่วัดสุทัศน์ก็ได้ต้นแบบเหมือนกันครับหลวงปู่หมุนอย่างเงี้ยผมต้องได้องค์แรกอ่ะ โอ้สวยงามมากเลยพี่ ใช่ว่า โอ้สวยมากเลย
อันนี้จะเป็นเหรียญชุบทองครับ
โอ้เหรียญชุบทองครับ
อันนี้เป็นโมครับ อันนี้ครับ
สวยสุดๆวิจิตรวิจิตรไม่ใช่ว่าสวยโอ้โหเห็นรูปพระธาตุนี้
อันนี้พระธาตุองค์ใหม่ครับ
โอ้ยสวยมากเลย นี่องค์ใหม่ครับโอ้ใช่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 
ใช่ครับ
โอ้ยโหสุดยอดเลยอ่ะ อันนี้พูดตามครูบาอาจารย์สอนไว้นะถ้าทำอย่างนี้ได้แสดงว่าเคยทำมาในอดีตแล้ว เคยทำมาในชาติที่แล้วชาติก่อนๆอ่ะ เพราะเกตุมไม่มีบังเอิญนะ ไม่มีคำว่าบังเอิญต้องเคยทำนะครับถึงจะโอ้ยใช่ใช่
เก่า
โอ้ยสาธุสาธุครับสีทองสีเงินนะครับ แล้วก็สีทองแดงนะว่าครับ
ลมดำ
ทองแดงลมดำนะครับมันปูเงี้ยพี่นะ
ใช่ครับ
นี่มันปูนี่มันปู
มัน
นี่นะ
เรียกหลายพิมพ์
อันนี้จะเป็น
แต่ชุบสีทองก็ยากมาก
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
ทองเหลือง
เพราะว่า
ทองเหลือง
ทองเหลืองเพียวๆก็มีฮะ
มันหล่อแล้วสีไอ้ดินเข้าไป
โอ้ยสุดยอดนะผมว่านะ
ฝุ่นไปตามซอกครับ
แบบว่าพี่เขาอาร์ตน่าดูอะ เนาะ
จริงจริงจริงๆนี่อยากได้ข้างล่างแบบให้มันสมบูรณ์ด้วยข้างข้าง แต่ว่ามันช่างมัน
ข้างล่างด้วย ไม่ถึง
ปรับแต่งไม่เก่ง
ทำยาก
ไม่ได้
ทำก็คือเหรียญรุ่นนี้ช่างถือว่าทำยากมากครับ
หนาปึ๊กเลยอ่ะ
ใช่ครับหนาแล้วก็มีลายกระหนกซึ่ง
มันหล่อมันเป็นเหรียญหล่อ
โอ
ซ่อ้นอยู่ก็ลึกๆจะยากครับ
ฉีด ชุบยังยากเลยพี่ <laughs> เพราะว่ามัน
โอ้สวยมากสวยมากครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับ
ต้องไปแช่เอาใช่ไหม
เหรียญรุ่นนี้เขาต้องใช้วิธีการเหวี่ยงครับ
อ๋อใช้เวียง
ใช่ครับ
ไม่งั้นมันจะไม่เข้าเท่ากันนะ
ครับ ไม่ได้ปั๊มไม่ได้อันนี้ก็คือปั๊มไม่ได้
ปั๊มมันง่าย ปั๊มมัน
ปั๊มมันง่ายแต่มันจะเพี้ยนได้มัน
อันนี้เขาเรียกว่าใช้ระบบเหวี่ยง
จะเบลอได้ นี่ แบบนี้ นี่ครับเหรียญพระเดชพระคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณนะครับท่านเจ้าคุณนะครับด็อกเตอร์ ลูก เรียกว่า ครูบาอาจารย์ของลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับหรือว่าหลวงพ่อสมบัตินะครับ
ถวายหลวงพ่อไป
วัดเกตุมดีศรีวรารามสมุทรสาคร
920 เหรียญครับถวายหลวงพ่อไป
พี่มณฑลถวายหลวงพ่อไป920เหรียญนะครับ นี่ครับ920นะครับ920เหรียญโอ้ย